ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Carnatomy ช่วงโสภิรัชญาพามูค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาว่าด้วยเรื่องของการเจิมรถค่ะ ปกติแล้วนะคะ เวลาเราเจิมรถเนี่ยเราก็จะให้พระหรือพราหมณ์นะคะที่เราเคารพเนี่ยเป็นผู้เจิมรถให้ใช่ไหมล่ะคะ แต่ทราบกันหรือไม่ว่ายันต์ต่างๆนะคะที่เขานำมาใช้ในเจิมรถเนี่ยมันมีความหมายว่าอย่างไร เรียกว่าอย่างไรบ้าง วันนี้โสภิรัชญาจะพาไปมูค่ะ และตอนนี้นะคะจูนก็มาอยู่กับอาจารย์คมแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คมค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน
ค่ะ วันนี้นะคะจูนพาคุณผู้ชมนะคะมาถึงที่จังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะคะอยากจะให้อาจารย์ค่ะช่วยพูดถึงที่มาที่ไปของการเจิมซะก่อนค่ะ
ครับ
ว่ามีที่มาที่ไปยังไงบ้างค่ะ
อืม อืม อันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องการจุนเจิมนะ ตามความเชื่อนะ ของคนไทยและสังคมไทยเรานะ เพราะว่าดั้งเดิมนะ เซาท์อีสต์เอเชียทั้งหมดทุกชาติพันธุ์ล้วนนับถือผีมาก่อน
ค่ะ
ก่อนที่เราจะรับศาสนานะ ไม่ว่าจะเป็นพราหมณ์หรือพุทธก็ตาม แม้กระทั่งการจุนเจิมต่างๆที่เราเชื่อถือกันว่ามันจะเป็นสิริมงคล
ค่ะ
นะ สมัยก่อนนี้โลกยังไม่พัฒนานะ เราอาศัยการสัญจรทางน้ำเป็นหลัก แล้วในความเชื่อนะ ในความเชื่อของคนโบราณเนี่ยเชื่อกันว่า ในเรือเนี่ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่เหตุเพราะว่าอะไร เราจะนำไม้มาสร้างเป็นเรือนะ และโดยเฉพาะไม้ที่นำมาสร้างเป็นเรือเนี่ย มันจะใช้ได้เฉพาะไม้สักกับไม้ตะเคียน
อื
นะ
ม
และโดยเฉพาะไม้ตะเคียนทุกคนก็รู้อยู่ว่ามักจะมีวิญญาณสิงสู่ มีอาถรรพ์มีจิตวิญญาณที่เราเรียกกันว่าเจ้าแม่ตะเคียนหรือว่าผีตะเคียนเนี่ยนะสิงสู่อยู่ ทีนี้พอเราเอาไม้เนี่ยเราตัดไม้ตะเคียนไปแปรสภาพทำ ทำเป็นเรือขึ้นมา จิตวิญญาณนั้นก็ยังอยู่ ก็ไปสิงอยู่ในเรือ
อืม
เมื่อไปสิงอยู่ในเรือเนี่ยวันดีคืนดีเขาก็ปรากฏตัวออกมาให้เห็น
ค่ะ
เมื่อให้เห็นมันก็เกิดความกลัว ในจิตมันก็เกิดความกลัว และอีกจิตหนึ่งก็เกิดความเคารพนะ ทั้ง ทั้งกลัวด้วย ทั้งเคารพด้วย ก็เลยมีพิธีกรรมการ สักการะบูชา นะ แต่งตั้งให้นางตะเคียนที่ติดไปกับไม้นั่นแหละเป็นแม่ย่านางประจำเรือ
อืม
ให้เป็นแม่ย่านาง ถ้าหากว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ในเรือเนี่ยก็มีความเชื่อมั่นว่าท่านจะพิทักษ์รักษาให้เราปลอดภัยในการเดินทางทั้งไปทั้งกลับนะ มันก็เลยเกิดมีประเพณีการสักการะบูชาการเซ่นไหว้ และทีนี้มันก็มาถึงการจุนเจิมนะ ซึ่งการจุนเจิมเนี่ยเราก็ทุกคนก็ได้เห็นอยู่แล้วแหละนะ เจิมบ้านเจิมร้านเจิมรถเจิมหน้าผากนะ การเจิมเนี่ยเราเราเชื่อถือกันมานานนับร้อยปีแล้ว พอเราเทคโนโลยีมันก้าวหน้าโลกเจริญขึ้น มีการผลิตรถยนต์ออกมานะเราก็หันมาใช้รถยนต์ การเดินทางเราก็ไม่ไปทางน้ำกันแล้วนะ โดยส่วนมากเราก็ไปทางบก ซึ่งมีรถยนต์เนี่ยเป็นพาหนะหลัก ไอ้ความเชื่อเดิมเนี่ยมันก็ยังติดฝังอยู่เพื่อความสบายใจ
อา
นะ เพื่อความสบายใจก็จากเจิมเรือก็กลายมาเป็นเจิมรถ
ค่ะ
นะ เป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถอะไรก็ตาม
อา
นะ แม้กระทั่งรถไฟเขาก็ยังนิมนต์พระเกจิคณาจารย์ไปเจิม
ยังต้องมาเจิมกันเลยนะคะ
แล้วเจิมแม้กระทั่งเครื่องบินนะ
อา
เออ อย่าลืมนะ เครื่องบินก็ยังเจิมนะ
ค่ะ ทีนี้ว่าหลักในการเจิมอะค่ะ
อ่า
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันยังมีการเจิมอีกหลากหลายรูปแบบเลย อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายหรือแนะนำการเจิมในลักษณะอื่น ๆ ด้วยได้ไหมคะ?
อืม <coughs> คือการเจิมจริงๆน่ะ หลักๆมันก็คือใช้ดินสอพองหรือแป้งร่ำเป็นหลัก
ค่ะ
นะเขาเรียกกระแจะจันหอมนะกระแจะจันหอม
อืม
ใช้อย่างเดียวเท่านั้น แต่การเจิมอย่างอื่นไม่ใช่การเจิมมันเป็นการเขียน
อืม
นั่นคือการเขียน
ค่ะ
คือเขียนเป็นอักขระเลขยันต์คาถาต่างๆนะ บางบางคณาจารย์นี่เขียนจนแบบเต็มคันรถเลยก็มี
อา
นะอันนั้นคือเขาขยัน
ค่ะ
<laughs> เขาขยันเขียนอย่างนั้น
อยากให้อาจารย์เขียนให้สักประมาณ ห้า ยันต์ได้ไหมคะ ที่เขานิยมกัน
ได้ได้อืม
แล้วให้อาจารย์บอกอธิบายหน่อยว่า อา ตัวนี้มันคืออะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า สิ่งที่จะต้องเตรียมในการที่จะเจิมรถที่จะขาดไม่ได้นะหนึ่งก็คือผ้าแพรสามสี แล้วก็มีพวงมาลัยสด หรือจะใช้ดอกไม้กำก็ได้ดอกไม้สด แล้วก็มีด้ายมงคล
อา
นะด้ายมงคลที่จะเอาไว้ผูกที่พวงมาลัยรถหรือว่าไอ้ที่กระจกรถ
อ๋อ ค่ะ
นะแล้วอันนั้นจากนั้นคืออะไรก็คือแป้งเจิมนี่แหละนะแป้งแป้งเจิมลักษณะนั้นคือคือเอ่อที่เขาเรียกว่ากระแจะจันหอมนะ
อืม ค่ะ
ที่จริงก็คือแป้งร่ำหรือดินสอพอง ก่อนจะใช้ก็ต้องเอามาทำพิธีปลุกเสกก่อน
อืมค่ะ
เมื่อปลุกเสกเสร็จแล้วจึงเอาน้ำพุทธมนต์และน้ำมนต์ผสมลงไป มันก็จะใช้เอาไว้สำหรับเจิม
อืม
เจิมได้ทุกอย่างนะ
ค่ะ
ก่อนที่จะเจิมรถอันดับแรกก็จะต้องมีน้ำพุทธมนต์ปะพรมก่อน
อืม ค่ะ
เขาปะเพื่ออะไร ปัดเสนียด
อ๋อ
ปัดเสนียดจันไรตามความเชื่อนะ
ค่ะ
หรือบางทีถ้าเป็นรถมือสองที่เราไปซื้อมาเนี่ย บางทีไม่รู้หรอกว่ารถคันนั้นอาจมีไปประสบอุบัติเหตุมาแล้วมีคนตายในรถ จิตวิญญาณเนี่ยมันยังสิงสู่อยู่ในรถมีอยู่จริงๆ ไม่ใช่เรื่องโกหก ไม่ใช่เรื่องงมงาย <coughs> แล้วถ้าจิตวิญญาณนั้นยังอยู่เนี่ยบางทีเนี่ยก็จะกลั่นแกล้งหรือรังควานคนที่เป็นเจ้าของรถใหม่
เป็นเจ้าของคนใหม่อ๋อ
อ่าอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆหรืออะไรเงี้ย หรือบางทีไม่มีอะไรปรากฏตัวให้เห็นอยู่เรื่อยพาตกใจอยู่เรื่อย ขับรถไปเนี่ยบางทีนั่งอยู่ข้างหลัง
อืม ค่ะ
อ่ามองกระจกส่องท้ายเห็น แต่พอหันไปดูก็ไม่มีอ่าอันนี้มันมีอยู่จริงๆนะอ่าอันนี้จะสาธิตการเจิมเป็นจุดนะ
อืม ค่ะ
จะของเราจะขึ้นด้วยห้าจุดก่อน ยะธาพุทโมนะ อันนี้คือพระเจ้าห้าพระองค์
อา
นะ ลดหลั่นลงไปจะเป็นสี่จุด อันนี้ธาตุทั้งสี่ว่าเป็นอนุโลมปฏิโลมคือว่าสลับไปสลับมา
อืม
จากนั้นไปจะเป็นธาตุกรณี พุทธสังมิ
อืม อันนี้คือการเจิมรถแบบโบราณ
โบราณเขาจะเจิมจุดแค่นี้แหละแต่บางคณาจารย์เขาจะเติมอักขระลงไปนะ
ค่ะ อืมซ้ายขวา
เช่นว่า
อะไรงี้ใช่ไหมคะ?
อ่าถ้าจะใส่สี่มุมก็ได้หรือจะใส่เป็นแถวอย่างนี้ก็ได้นะ
อ๋อ ค่ะ
อย่างเช่นว่าเอา ยะมิอิสะพุทโธ อันนี้เขาเรียกว่าคาถาเพชรชรีเพื่อความแคล้วคลาดปลอดภัย
อืม อันนี้ก็คือส่วนใหญ่ที่จูนรวบรวมมา เขาบอกว่ายันต์ประมาณ ห้า ตัวเนี้ยที่
อืม
ที่ ค ที่เขามักจะเจิมไว้ที่รถกัน อยากจะให้อาจารย์น่ะค่ะช่วยเขียนให้ดูหน่อยได้ไหม
ใช่
แล้วก็ช่วยบอกหน่อยนะว่า ว่าตรงไหนที่เขาเรียกว่าเป็นพลังพุทธคุณของการแคล้วคลาดปลอดภัย หรืออะไรที่มันนอกเหนือจากนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืมอืม
อยากให้อาจารย์เริ่มที่ยันต์อันไหนก่อนดีคะ
เอาเป็นพระห้าพระองค์พระเจ้าอมโลกกันแล้วกัน
ค่ะ
นะถ้าเป็นอักขระเฉยๆเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ตัวไหนตัวนั้นนะนะโมพุทธายะเนี่ยนะ
อืม
อืม
อาจารย์นี่มันเป็นภาษาอะไร หรือเป็นภาษายันต์
ขอม
ภาษาขอมใช่ไหมคะ?
อ่าเนี่ย นะโมพุทธายะเนี่ยนะ
อืม อ๋อนี่เรา ถ้าเราอ่านกันเองอ่านไม่ออก <chuckles>
อ่า นะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะอุณาโลมาปนชายเต
อันนี้ก็คือพระเจ้าอมโลกนะคะก็คือจะสิ้นสุดอยู่ที่อัน
อ่ายันพระเจ้าอมโลก
อุณาโลมเหมือนกับยันต์
อุณาโลม
ยันต์ที่เป็นจุด
อ่าใช่
ๆ แบบนี้
อุณาโลมมันคือยอดยัน
อาค่ะ
จริงๆแล้วมันคือยอดยัน
เหมือนเราก็คุ้น
นะ
ๆ กับยันต์นี้อยู่เนาะ
โอ้โหเยอะมาก
ใช่ค่ะ
จะใช้กันเยอะมากทีนี้ก็อยู่ที่ว่า อักขระสี่ตัวที่จะใส่เข้าไปแล้วแต่
ค่ะ อ๋อ บางคนเขาอยากเป็นรถแท็กซี่
อ่า
อยากจะให้ค้าขายด
อ่าใช่ เช่นอ่าอ่าอยากมีโชคลาภเอานะ
ี
นะชาริติอ่าใช่หัวใจพระศิวลีใส่เข้าไป
อา นะชาลีตินะคะ อ๋อ
หรือว่าจะใส่พุทธสังมิก็ได้นะอีกาวิติก็ได้อันนั้นแล้วแต่
อืม อืม นี่อุณาโลมคือนิดเดียวเอง
อ่ามันแค่ยอดยันแค่นี้
จริง ๆ ช่วยเรื่องอะไรนะ เมตตาด้วยใช่ไหมคะ
ใช้ได้ทั้งหมด
อันนี้ก็คือครอบจักรวาล
แล้วแต่ว่าจะเพ่งไปทางไหนนะ
อ๋อ
จะเพ่งไปทางไหนเมื่อเขียนเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะเสกเพ่งไปทางไหน
อืม
จะเพ่งไปทางค้าขายก็ได้
ค่ะ
ทางองค์พันชาตรีก็ได้ได้ทุกอย่าง
อ๋อ ค่ะ
นะ
อาจารย์แล้วถ้าอย่างเงี้ยค่ะสมมุติว่าเราเขียนอย่างเดียวเราไม่ไม่เปล่งบทสวดออกไปก็เท่ากับว่าวันยันนั้นก็คือไม่ยังใช้การไม่ได้ถูกต้องไหมคะ
มันก็เหมือนเราเขียนหนังสือ
เขียนหนังสือทั่วไปแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านดูอาจารย์เขียนแล้วไปเขียนตามบ้างเจิมเองอย่างนี้ได้ไหม
เขียนหนังสือทั่วไป ได้ถ้าจิตถ้าคุณมีความเชื่อมั่น
อ๋อได้เหรอคะ เชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองศักดิ์สิทธิ์
อ่า
แล้วก็ท่องยันต์ไปด้วย
จะจะทำได้หรือไม่ล่ะ
อ๋อ
คือบางคนนะทำได้แต่ความเชื่อมั่นไม่มี
ความมั่นใจในตัวเองยังไม่พอ
นะ ทำได้ทุกอย่างเขียนเป็นทุกอย่างอะแต่ความเชื่อมั่นไม่มีอ่า
อืม ค่ะ
พอมันเป็นอย่างนี้ความขลังก็ไม่เกิดอย่าลืมว่าไสยศาสตร์นะมันอาศัยอะไรอาศัยความเชื่อมั่นศรัทธาและสัจจะ ไสยศาสตร์ถือสองอย่างไม่เกี่ยวกับศีลไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้น คุณต้องเป็นคนที่มีสัจจะนะและมีความเชื่อมั่นยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้ว่ามีจริงเป็นจริง
อืม ค่ะ
อ่าแล้วมันจะเป็นจริง
อา
นะอืม
เวลาอาจารย์เขียนยันต์ที่รถของลูกศิษย์ลูกหาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อ่า
ความศักดิ์สิทธิ์นั้นเนี่ยเขาช่วยคุ้มครองให้รถคันนั้นแคล้วคลาดปลอดภัยจริงๆใช่ไหมคะ
คืออันดับแรกก็ต้องขอบอกไว้เลยนะว่า มันเป็นอ่าที่ยึดเหนี่ยวทางใจนะ และ <coughs> เป็นกระแสค่านิยม
อืม
ส่วนความศักดิ์สิทธิ์นั้นนะมันยืนยันกันไม่ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นพลังงานเป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้
อยู่ที่ความรู้สึกใช่ไหมคะ
อยู่ที่ความรู้สึก
ค่ะ
คนที่เขาศรัทธาเชื่อมั่นมันก็เกิดประสบการณ์จริงนะ บางคนไปประสบอุบัติเหตุซึ่งมันค่อนข้างจะรุนแรงร้ายแรงแต่ว่าเขาไม่เป็นอะไรเลย
ค่ะ
เขาก็เชื่อว่าอักขระที่เราจุนเจิมลงไปนี่แหละมันพิทักษ์รักษาหรือคุ้มครองเขาได้
อืมค่ะ
นะ มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะนะ
อา
เออมันจะไปเราจะไปโฆษณาว่าของเราดีหรือว่าเราเจิมแล้วจะยังมันไม่ได้นะ
มันก็ไม่ไม่ไม่ได้ ค่ะ
คือดีที่สุดแต่นะ ในการขับขี่ยวดยาน มันจะมีคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่
ให้เราท่องเองเลยใช่ไหมคะ
เออท่องเองเลย
อา
นะเราท่องเองเลย
คืออะไรคะบอกได้ไหม
<coughs> อันดับแรกก็คือตั้งสติก่อนสตาร์ท
อาถูกต้องเลยค่ะ
นะตั้งสติก่อนสตาร์ท พอเราบิดกุญแจสตาร์ทปุ๊บเราก็ภาวนาเลยระมัดระวังระมัดระวังระมัดระวัง
ระมัดระวังโอ้โฮอันนี้ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนเตือนสติเราตลอดเวลา
เออ อันนี้ <laughs> ศักดิ์สิทธิ์มาก <laughs> ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรของอาจารย์เอาไว้ให้นะคะเผื่อใครสนใจอาจารย์อยู่ที่สุพรรณบุรีนะคะเดินทางไม่ยากก็ก่อนมาต้องโทรมาล่วงหน้าก่อนเพราะว่าคิวอาจารย์ค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่ากว่ารายการของเราจะโทรนัดอาจารย์ได้เนี่ยเป็นเดือนเลยนะคะคุณผู้ชม
อืม อืม อ่า อ่า ใช่ใช่ อืมต้องต้องโทรถามมันจะได้สะดวกนะ
ยังไงก็โทรมาถามกันก่อนนะคะเอาละค่ะสุดท้ายนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์คมเป็นอย่างสูงเลยนะคะขอขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน
วันนี้เราได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะคะตั้งแต่ที่มาของการเจิมรวมไปถึง
อ่า
ยันต์ที่เขาใช้สำหรับการเจิมรถนะคะวิธีการดูยันต์ให้เป็นดูยังไงนะคะบางยันต์ที่อาจารย์เขียนให้ดูเนี่ยก็เราก็คุ้นเคยอยู่แล้วนะคะทีหลังเวลาเราไปเจิมให้ใครเจิมรถเนี่ยจะได้ทราบว่ายันต์นี้คือยันต์ชื่ออะไรมีพลังพุทธานุคุณเกี่ยวกับความแคล้วคลาดนั้นจริงหรือเปล่านะคะ
อ่า อืม ใช่ครับ
สุดท้ายนี้นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะไม่ว่ายันต์อันนั้นนะคะจะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนถ้าเรานะคะไม่มีสติในการขับรถขับรถด้วยความประมาทนะคะหรือว่ามีการแบบผิดกฎหมายอะไรเกิดขึ้นในระหว่างขับรถเนี่ยก็ไม่สามารถทำให้เรานะคะปลอดภัยจากอุบัติเหตุร้ายแรงต่างๆบนท้องถนนได้ค่ะและอย่างที่อาจารย์คมได้บอกไป ตั้งสติก่อนสตาร์ทแล้วก็อย่าลืมท่องบทสวดมนต์
อืม อืมระมัดระวัง
ระมัดระวังไปตลอดทางค่ะเพียงเท่านี้นะคะเราก็จะสามารถขับรถไปที่ไหนก็ปลอดภัยได้เสมอเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะรับชมโสภิรัชญาพามูได้ใหม่ทุกวันอังคารหนึ่งทุ่มทาง Facebook และ YouTube Auto Info คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกับคุณวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ